เจนนี่ผู้มีอิทธิพลในวงการตลาดออนไลน์ทำให้แบรนด์ต่างๆต้องเซ็นสัญญาเพื่อรับรองว่าจะไม่ใส่สารอันตรายใดๆหรือทำการฝ่าฝืนซึ่งมีปรับเป็นจำนวนเงินที่สูงถึง100 ล้าน นี่เป็นการเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการโฆษณาและการตลาดออนไลน์ที่มีการเผลอลืมหรือฝ่าฝืนกฎระเบียบในการโฆษณาทำให้ลูกค้าได้รับความเสียหายซึ่งเจนนี่ได้เป็นผู้นำทางในการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าและทำให้แบรนด์ต้องรับผิดชอบต่อการขายของของตนเอง เจนนี่ได้เป็นผู้เปิดเผยว่าแบรนด์ทุกแบรนด์ต้องเซ็นสัญญาเพื่อรับรองความเป็นอยู่ของสินค้าและการขายของตนเองซึ่งเป็นการเตือนและกำหนดเกณฑ์ให้กับแบรนด์ต่างๆที่จะขายผลิตภัณฑ์ผ่านแพลตฟอร์มของเธอว่าต้องมีความรับผิดชอบต่อสินค้าที่ขายออกไปซึ่งเจนนี่ได้กำหนดว่าถ้ามีการฝ่าฝืนกฎระเบียบในการโฆษณาหรือมีการ overclaim ผิดกฎระเบียบจะถูกปรับเงินจำนวน10 ล้านและไม่รับงานอีกต่อไป การที่เจนนี่ได้กำหนดกฎระเบียบและเป็นผู้นำทางในการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัจจัยที่สำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นในวงการตลาดออนไลน์ทำให้ลูกค้าได้รับความมั่นใจในการซื้อสินค้าและให้แบรนด์ต้องมีความรับผิดชอบต่อสินค้าของตนเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นปัจจัยที่สำคัญในการพัฒนาวงการตลาดออนไลน์ให้เป็นอย่างดียิ่งขึ้น แต่ที่นี้ก็มีข้อคิดเห็นว่าการกำหนดกฎระเบียบแบบนี้จะทำให้แบรนด์ต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นในการขายผลิตภัณฑ์ของตนเองซึ่งอาจทำให้มีการขายผลิตภัณฑ์ตามความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของสินค้าเท่านั้นและอาจทำให้มีการขายผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นอยู่แตกต่างกันไปขึ้นอย่างมากทำให้ลูกค้าไม่ได้รับความเป็นอยู่ที่เหมาะสมคุณคิดยังไงกับการกำหนดกฎระเบียบแบบนี้คิดว่ามันจะช่วยให้วงการตลาดออนไลน์เป็นอย่างดียิ่งขึ้นไหมหรือมีความเสี่ยงที่จะทำให้วงการตลาดเป็นอย่างไม่เป็นกันเองมาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นต่างๆนี้ดู บ้าง